กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม และนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังจะทำ YouTube นะครับทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ และก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เช่นเดียวกันกับผมนะครับ ผมนี่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้อง สู้กันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาตกปลานะครับ ผม สำหรับหมายที่เรามาตกปลาในวันนี้นะครับ ก็ เป็น หมายแม่น้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับ ซึ่ง หมายแม่น้ำแห่งนี้นะครับ ก็เป็นแม่น้ำกบินทร์บุรีนะครับ เขาจะเรียกกันว่าหมายคลองแฟบนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอาเบ็ดมาทั้งหมด4คันนะครับ ก็ตก ตะกร้อ2คันนะครับ แล้วก็ตก ร้อยมาลัย1คันครับตีกระโปรง1คันครับ ตีขนมปังแผ่นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็ลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ผมก็ได้ปลาขึ้นมา2ตัวแล้วนะครับ โอเคผมเดี๋ยวไปลุ้นนะครับ ไปครับ มาครับท่านผู้ชม1ตัวครับปลากระมังครับผม ได้เลยท่านผู้ชม เงียบ มาครับ ไซส์สวยแล้วไซส์สวยท่านผู้ชม ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไปอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะ นี่ผมจะเอาเหยื่อใส่อย่างนี้มานะครับถุงละครึ่งโลนะครับท่านผู้ชมผมทำมานะครับ ก็ข้อดีนะท่านผู้ชมครับเวลาเรามาตกปลานะครับ ตอนนี้ผมใช้ไปแล้วครึ่งโลนะครับผมเอามาทั้งหมด3ถุงนะครับ นี่ครับผม3ถุงนะครับ นี่ถุงแรกนะที่ใช้ไปนะครับ3ถุงนี่ถุงละครึ่งโลก็โลครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ใช้ไปก่อนนะครับถุงแรกนะครับ เราดูก่อนว่าปลามันกินหรือเปล่านะถ้าปลามันกิน ดีนะครับ ก็ค่อยใส่อีกถุงนึงครับตอนนี้ครึ่งโลใกล้จะหมดแล้วนะครับก็จะใส่เพิ่มไปอีก1ถุงนะครับเนี่ยข้อดีนะท่านผู้ชมครับเวลาเราเก็บ สามารถเก็บไว้ได้นานๆนะครับเวลาถ้าเราผสมหมดเลยนะครับอย่างนี้นะครับ เวลาเราไปผสมน้ำที่อ่างนะครับ ที่แม่น้ำนะครับมันก็จะเสียได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม นี่ครับผมบอกเลยนะครับว่า เหยื่อเทพขนาดไหนนะครับเหยื่อดีขนาดไหนนะครับถ้าวันนั้นน้ำแม่น้ำเสียนะครับ ถ้าวันนั้นน้ำแม่น้ำเสียนะครับหรือว่าปลาไม่เข้านะท่านผู้ชม ยังไงก็ไม่กินนะครับเหยื่อเทพยังไงก็ไม่กินนะครับผมจะบอกเลยนะครับ ปลากินนะท่านผู้ชม ออก ตัวกินครับ มาอีกหนึ่งครับนี่ครับกระมังครับ มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็เดินทางกันมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับตอนนี้ก็จะโมงแล้วครับ5 โมงฝ่านะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับการตกปลาวันนี้นะครับกับเวลาครึ่งวันนะท่านผู้ชมก็พอได้ตัวอยู่นะครับผม เหยื่อเอามาโลครึ่งนะครับใช้เหยื่อไปทั้งหมด1โลนะครับก็เหลืออีกครึ่งโลนะครับเอาไว้ตกวันต่อไปได้นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าสนุกครับคลิปนี้ครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็ ปลาจะกินดีช่วง เที่ยงนะครับ ไปถึงบ่ายสองครับผมพอบ่ายสองนี่เงียบครับผมกินห่างๆนะครับ ก็ พอได้กินอยู่ครับผมกับเวลาครึ่งวันครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ไปครับ นี่ก็จะเป็นผลงานครับ นี่ครับ นี่จะเป็นผลงานนะท่านผู้ชมกระมังล้วนๆครับผม นี่ครับเกิน10ตัวครับ